สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เมนู
มึงไปเสียแล้วติ
เมนูเด็ดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาอีกแล้ว
หนูหนูหนู
คือหนูตัวบักใหญ่พี่น้องครับหนูตัวนี้สิได้อยู่ประมาณเกือบโลพุ่นล่ะแล้วก็ได้หนูน้อยตัวหนึ่ง
ยอดได้ว่ามีดไหม
ประมาณ ขีดหนึ่งนี่แหละ
สละ
ตลาดตัวไหน
เอาดิมาเอามาเราถุงกันมา
เอาอันนี้ดีกว่า
อืม
อันนี้มันจะเข้า
ไปหาปูสาดเขาลงไป
หนูตัวนี้พ่อเอกก็มาติ
แม่น
โอ้ได้มาอีกแล้วเว้ยพ่อเอกได้มาอีกแล้วครับพี่น้องครับเอาห่างสะสมไว้หรือไล่เอาน้ำรถเกี่ยวข้าวหนูบ้านเขาเจ้าคือสิหลายเนาะ
อยู่ไสก็หลายแต่ว่ามันหนึ่งอยู่กับคนมัน
อืมมันหาเนาะ
อยู่บ้านก็หลายแต่มันบ่ค่อยมีคนมันหา
เด้ บ่มีใครมีคนห่างกินคนเขาเจ้าบ่ใครมักกินบ่เนาะโอ้ยมันหนาวแฮงแท้วะลมหนาวโชยพัดยอดไผ่อ่อนเอ็นไว้หัวใจปะเนื้อสิได้เอาผ้าลงอีกอีกคือว่านั่น
สบายเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออบ่ได้กางเต็นท์อีกมื้อนี้มื้อนี้ขัวหนูครับพี่น้องครับสิผู้ใดขัวมื้อนี้
ก็เอกแล้ว
พ่อเอกคือเก่าบ่เราฝีมือดี
สูตรเราเด้
เออสูตรไผก็สูตรไผสูตรใครก็สูตรใครสิไปซื้อมาใส่ว่าเสียสามตัวร้อยไปซื้อมาใส่สามตัวร้อย
นี่หน้ารถบัส
ฮะอ๋อพอมันเสียวัยรุ่นไม่ได้เสียเด็กน้อยพอแล้วบ่เสีย
มีตัวมีตัวใหญ่อยู่ ตัวงามๆเลยเนาะ หนาพ่อ
เออนะ
เสือลงเกลือ
แม่นอยู่
ข้อยก็ซื้อมาสามตัวเลย
อืม เอ้ แสดงว่า
พอไปซื้อมาแล้วบอก
อัน
นี่ตัวนี้ยังหนาครับ
แสดงว่าเป็นแต่เอานี่เอามาบ่ได้ตัวนี้
ตัวใหญ่
ขายต่อพอซะตัวนี้
หวาน ขายต่อยพ่อซะ
ขายต่อเลย
อุ้ยตัวงามเลยเนี่ยตัวอุ่นเลยเนี่ยพ่อ
เอ็นแจ้งว่าน่ะ
เดี๋ยวเอาพ่อจะเอาบ่ล่ะ
เอาเอาพ่อ
ให้พ่อบ่
อ่า จักบาทเอาจักบาท
เอาจักบาท
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ เอามาอยู่บ้านหนองงูเหลือมครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าครัวโอ้เอามาหลายตัวตัวนี้
ได้แล้ว
แสดงว่าสะสมไว้ ไว้ บ่น้อยมือนี้เนาะมือละเท่านั้นตัวเท่านี้ตัว <coughs> อืม ได้มาบ่ละผักอีหล่า <laughs> โอ้ยเผ็ดขนาดเลย อ้ายก็ผักอีตูไทย
ถ้าก็ได้ก็
ผักอีหล่าว่าซั่น มันสิมีผัก ผักอีเลิศ
ถ้ากีฬาได้มันสิเผ็ด
ผักอีเลิศผักอีหล่าแหม
โอ้ยอีหลามันบ่ได้เผ็ด
มันเผ็ดนำหยังซั่นเผ็ดนำพริกบ่
เผ็ดน้ำเครื่องเทศนี่แหละ
เครื่องเทศมันบ่ ป๊าดนี่ก็ตัวหนึ่งพี่น้องก็แสดงว่าสี่ตัวพุ่นตัวนี้ โอ้บ่น้อยตัวตัวนี้แหม สี่ตัวเลย ป๊าดตัวนี้บ่ต่ำกว่าห้าขีดเด้อพี่น้อง เนี่ย บ่ต่ำกว่าห้าขีดตัวนี้ห้าขีดเลยแหละ เอาได้แล้วใส่เลย นี่ติดเหลืองบ่เลย <laughs> โอ้เท่เลยเว้ยเท่ขนาดปะ
พอดีวะพ่อ
พอดีเลยพอดีเลยลูก
ผมว่ามันหนาแห้ง
เออ
คือสีใส่อุ่นอ่ะ
อุ่นอุ่นอุ่นใช่เขามาอุ่นเลยขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
ปัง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 
นี่หนูบอก
หนูหนู
คือเต็มยศแต่วันนี้
ป้าผมว่ามีหมองฟิวเลย
มาแต่ใส่
นี่ว่าเพิ่นว่าลานเปรียบมาเลย
เจอเจ้าของนี่ล่ะ
เดี๋ยวจังหน่อย
บ่ทหารเรามาให้ของแท้เลยนี่
เดี๋ยวจังหน่อยของหอด
จากทหารเรือเลยนี่
ผูกเนกไทยนะวันนี้เลย
เท่เลยเหรอ เนี่ย
ทหารเรือ
ทหารเรือแม่น
เรือเนี่ยมันวะ
แม่น
ทหารเรือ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 
ทหารเรือ
ทหารเรือ
โอ้อยู่ตัวจำพ่อแล้ววะ
สวัสดีจ้า
โอ้เอาเอา เอฟซีมาหาตัวนี้
ครับผม
ชื่ออะไรอยู่เจ้าละ
กำลังอัดปากหนูอยู่บ้านอยู่นี่บ่
แม่เอ้ากับเกตมาไทยเอ็มวี
จำได้แล้วเนาะโชคดี
ไปปูทาง
เออแม่นอยู่
เมนูต่อไปคือขั่วหนูเลยพี่น้องฝีมือของพ่อเอกขั่ววะ
ขั้วหนู
ขั่วหนูขั่วหนูเนาะภาษาไทยคือขั่วหนูเนาะ
นั่งชาติกันนั่งได้ชาติผมนี่แหละนั่งรถ
ขั่วหนูต้องก่อนครับ
แล้วแต่งเพลงด้วย
ที่
ร้องเพลงเล่าเพลงหนึ่งคิดฮอดได้เด้อเนี่ยออกออกคนหนังกันด้วย
คืดฮอดแน่เด้อ
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนี่
ขึ้นว่าสิวะ
หนังเขาโล่งหนังคอยเล่นน่ะเอาเพลงนี้ไปเข้า
เอาโอเคครับคลิปนี้จะมีความเป็นคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเอาไปสั่งครับพี่น้องครับขอคลิปหน้าเด้อ